เราพูดมาโดยตลอดผมและพรรคประชาชนพูดมาโดยตลอดว่าเราไม่เห็นด้วยกับกระบวนการนิติสงครามนะครับแล้วก็สิ่งที่ประชาชนไม่อยากจะเห็นณตอนนี้เนี่ยก็คือการที่ใครกำลังจะขึ้นมามีอำนาจ แล้วก็ใช้กระบวนการทุกอย่างใช้อำนาจที่ตัวเองจะได้รับในการเล่นงานคู่ตรงข้ามหรือว่าคู่ขัดแย้งฝั่งตรงข้าม นะครับซึ่งถ้าเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยหรือใครก็ตาม นะครับที่พรรคประชาชนได้ยืนยันในมติไปแล้วว่าเราจะเลือกให้กับคุณอนุทินเราเองก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำดังกล่าว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมในฐานะหัวหน้าพรรคได้ออกมาส่งสัญญาณว่าพวกเราไม่เห็นด้วยกับการฟ้องร้องดำเนินคดีกับคุณภูมิธรรมเมื่อวานที่ผ่านมา ไม่ได้อยู่ในข้อตกลงที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับแต่อย่างที่ผมได้นำเรียนตอนที่มีการตอบคำถามนะครับว่า ในการดำเนินการต่อจากนี้นะครับเราจะใช้เสียงในสภาที่เรามีในการกำกับทิศทางของประเทศให้เดินไปตามทิศทางที่เราเห็นว่าถูกและควรโดยใช้ รัฐบาลเสียงข้างน้อยหรือว่าการที่เราเป็นฝ่ายค้านเสียงข้างมากในการกำกับทิศทางเป็นนั่งร้านหรือไม่เป็นนั่งร้านก็อยู่ที่การแสดงออกการใช้เสียงในสภาที่พวกเรามีนะครับการที่ผมออกมาแถลงข่าวในวันนี้อย่างชัดเจนว่าเราไม่เห็นด้วยกับการดำเนินคดีกับคุณภูมิธรรมและก็เรียกร้องให้คนที่ไปร้องทุกข์กล่าวโทษได้ถอนคำกล่าวโทษออกก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างการแสดงออกของพวกเราว่าเราจะใช้เสียงของพวกเราที่มีในการกำกับทิศทางรัฐบาลเสียงข้างน้อยอย่างไร